สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม btabenz นะครับ วันนี้เราจะไปทำปูดองน้ำปลากัน ทำยังไงไปทำกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ไปลุยกันเลย ครับผม เราก็ได้ปูมานะครับ วันนี้เป็นปูม้าเนาะ เราจะทำความสะอาดปูม้าก่อนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ตัดหนังยางที่มัดออกไว้นะครับ แล้วก็ตัดตรงครีบตรงตูดมันนะครับ เอาออกนะครับผม เราก็จะเอาออกแบบ slow motion นะครับ และต่อไปนะครับ เราเอากระดองครับ กระดองของปูนะครับ เอาออกนะครับผม เอาออกแบบนี้เลย จากนั้นนะครับ เราก็ทำการตัดส่วนที่เราไม่ทานกันนะฮะ ก็ส่วนตรงเหงือกเนาะ มันจะไม่อร่อย แล้วก็ออกสองข้างเลย ออกงี้ปั๊บ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ตัดครึ่งได้เลยนะครับ ตัดครึ่งแบบ slow motion นี่เนี่ย ครับผม ส่วนก้ามปูเราก็ทำการหนีบให้มันแตกนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปครับ เป็นแบบก้อนๆเนาะ ตามด้วยโซดา เขย่าก่อนนะ แล้วค่อยฉีดลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เข้ากันนะครับ ให้โซดาเข้าไปในเนื้อของปูนะครับ เพื่อที่จะล้างพวกปรสงปรสิต เชื้อโรคที่ติดมานะครับผม ปูของเรานั้นเราจะดอง 3-5 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปใส่ภาชนะนะครับ สำหรับการที่เราจะเอาไปดองน้ำปลากันเนาะ ดูอีกทีนะครับ ดูตรงเนื้อมันนะครับ มันจะขาวใสจั๊วะ น่าทานจริงๆเลยนะครับ ก็ใส่ให้ไปให้มันเต็มๆเลยครับ เต็มเท่าที่เราจะเอาไว้ทาน ทานเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะครับ ดูสิ ดูเนื้อปูสิ ขาวจั๊วะ น่าทานจริงๆ จากนั้นนะครับก็เอาน้ำปลานะครับ ที่เราทำการเคี่ยวไว้นะครับ ที่มันเย็นแล้วเนาะ ใส่ลงไปนะครับผม สุดท้ายก็โรยพริกนะครับผม ส่วนสูตรน้ำปลาเดี๋ยวผมจะลงคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะลงติดๆกันนี่แหละ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันนะครับ สุดท้ายเราก็ปิดฝา แล้วก็ทำการดองสัก 1 คืน 2 คืน แล้วก็พร้อมรับประทานนะครับ ก็จะได้ปูที่หอมหวานอร่อยนะครับผม ก่อนจากกันนะครับ ผมขอคนละ 1 ไลค์ คนละ 1 แชร์ อยากให้ผมทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ วันนี้ btabenz ต้องไปก่อน สวัสดีครับ